จะสร้างบ้านใหม่ทั้งทีนะอย่าลืมเรื่องนี้นะครับถ้าไม่อยากเสียใจตอนแก่ <laughs> ถ้าคุณกำลังจะสร้างบ้านนะครับแน่นอนการกำหนดการออกแบบเนี่ยสำคัญมากๆให้นึกไว้เลยนะครับว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มี budget บ้านมากมายนะฮะเลือกห้องนอนไว้ชั้นล่างเลยนะฮะแต่แน่นอนถ้าเกิดว่าใครที่มีงบประมาณมี budget คุณทำลิฟต์ลิฟต์ยังไงจำเป็นนะฮะและ home lift สมัยนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้แพงนะครับมันจริงๆมันถูกแพงมันมีเยอะไงแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่สเปคแล้วแต่รุ่นแต่คุณสามารถ invest ไอการที่จะเปลี่ยนชั้นสองชั้นสามเนี่ยที่มัน connect เข้าหากันให้มันสามารถใช้งานได้สะดวกสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยโดยการใส่ลิฟต์เนี่ยคุณเริ่มต้น ห้าแสน บาทคุณก็สามารถติดตั้งได้แล้วเห็นไหมนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดคุณอยากจะได้แบรนด์ดีๆมีลูกเล่นดีๆแน่นอนมันอาจจะเป็นล้านสองล้านสามล้านอันนี้ผมว่าแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อแต่แน่นอนผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราไม่ได้มี budget นะทำบ้านชั้นเดียวเนี่ยแหละครับและเอาห้องนอนเนี่ยไว้ข้างล่างด้วยนะหรือว่าหรือว่าถ้าเป็นบ้านสองชั้นก็เน้นเลยห้องนอนเนี่ยไว้ข้างล่างซึ่งการที่เราเข้าถึงพื้นที่ได้แล้วไม่ต้องมี step นะฮะสามารถเดินทางได้ตลอดเนี่ยมันก็จะทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าสู่ผู้สูงอายุเต็มตัวเนี่ยก็สบายใจไม่ต้องเสียใจทีหลังนะครับกดติดตามมาเลยนะครับอยากจะรู้เคล็ดลับบ้านอายุยืนบ้านสุขภาพดีแบบนี้ครับ